สวัสดีค่ะ ป้อนนะคะ วันนี้ป้อนจะมารีวิวเครื่องหนีบผมนะคะ พอดีเมื่อวานเครื่องหนีบผมของป้อนพัง วันนี้ก็เลยไปซื้อมาใหม่เลยค่ะ เป็นเครื่องหนีบผมของ ซี เค แอล นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สบายกระเป๋ามากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะคะ ที่ป้อนสั่งมาเป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยมากเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะ ทำความร้อนตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเลยนะคะ เดี๋ยวป้อนจะลองหนีบให้ดูนะคะ ว่ามันดีแค่ไหน หนีบครั้งหนึ่งก็ตรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูหลังหนีบเสร็จกันเลยนะคะ ผมตรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถือว่าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้อนขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย